สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โชว์หลักฐานมาเลยแม่ อัจฉริยะ จี้แม่ภนิดา โชว์หลักฐาน ภาพอุ้มท้องแตงโม พิสูจน์เป็นแม่แท้ๆ คืบหน้าล่าสุด 24 มิถุนายน นายอัจฉริยะยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง ไปยังศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจตรีวสันต์เตชะเกษม และพันตำรวจเอกวรชาติแสนคำ ในข้อหาร่วมกัน ที่เป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการ กระทำการโดยประการใดๆ อันมิชอบหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับคดีแตงโมตามมาตรา 164 157 ขณะเดียวกันยังพูดถึงประเด็นการตั้งข้อสงสัยว่า แม่ภนิดาแท้จริงแล้วเป็นแม่ของแตงโมจริงหรือไม่ เพื่อพิสูจน์ความจริง อยากให้แม่ตรวจ DNA หรือนำหลักฐานภาพอุ้มท้องของแตงโมมาเปิดเผย เพื่อการคลายความสงสัยของสังคม ส่วนกรณีที่แม่จะถอนฟ้องตรง แม่ต้องไปยื่นเองศาลจึงจะจำหน่ายคดีออกจากระบบ ซึ่งต้องรอดูแม่อีกครั้ง รอการไต่สวนในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เนื่องจากทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแม่คนเดียว แต่เท่าที่สอบถามทนายบุญถาวร ยังยืนยันว่าแม่แตงโมจะถอนฟ้องเป็นสิทธิ์ของแม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ